รถเก๋งราคาดีๆ สภาพโอเคที่ท่านอาจจะมองหาอยู่ ท่านไหนสนใจรถเก๋งอยู่ ตามเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปได้เลยครับ มาเริ่มดูจาก Nissan Sunny Neo 1.6 ครับ รถปี 2003 นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เกียร์ธรรมดานะครับ เข้าชิดทุกเกียร์ เลขไมล์ 140,000 รถสวยเดิมน็อตไม่ขยับ ยางใหม่ 4 เส้น ภาษีปี 69 ขายเงินสดเท่านั้น ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ แต่ดูจากรูปแล้วก็ไม่น่าจะติดแก๊สนะครับ เพราะว่าหน้า 18 ก็โล่งทั้งหมดเลยครับ หน้าแรกก็ไม่มีให้ดูครับ แต่ก็ตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 58,000 บาทครับ ท่านไหนสนใจก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ตรวจสอบรายละเอียดผ่านวิดีโอคอลแล้วก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลด้วยนะครับ ติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ลองตรวจสอบดูครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ คันนี้อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้นนะครับ มาดู Nissan Sunny Neo อีกคันครับ เอาไว้เปรียบเทียบกับคันเมื่อตะกี้แล้วก็เป็นทางเลือกดูครับ เพราะว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับ คันนี้เครื่อง 1.6 รถใช้งานปกติ ทุกอย่างเดิมตั้งแต่ออกจากโรงงาน รถเอกสารพร้อม ขายเงินสดเท่านั้นครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 52,000 บาทครับ รถอยู่นนทบุรีครับคันนี้ท่านไหนสนใจก็แวะไปดูครับ ก่อนที่จะแวะไปดูก็ขอวิดีโอขอตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนจะดีที่สุดครับ ไปดูรถและตรวจสอบรถให้ดีก่อนโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ หากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ Toyota Camry 2.0e รถปี 2004 ครับ คันนี้เครื่องยนต์ 2.0 ครับ เกียร์ออโต้ คันนี้ใช้งาน 2 ระบบเบนซินและแก๊ส LPG ครับ ก็ลองสอบถามหรือดูในเล่มดูนะครับว่าติดแก๊สลงเล่มหรือยังติดมานานแค่ไหน ถังเหลืออายุเท่าไหร่ก็ตรวจสอบดูครับ สีสวยรอบคัน ภาษีปี 68 มีเล่มโอน สนใจดูรถได้ ขายเงินสดเท่านั้น ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 69,000 บาทครับ ท่านไหนสนใจก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถก่อนนะครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถไปต่อรองราคากันหน้ารถครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังก็ที่หน้ารถนั่นแหละครับ คันนี้อยู่ตลิ่งชันซอยบรมราชชนนี 95 กรุงเทพมหานครครับ อยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ส่วนท่านที่สนใจต้องการขอข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู BMW กันสักคันครับ คันนี้เป็น 318i E46 รถปี 2002 นะครับ เครื่องเดิม เกียร์ออโต้ ไม่เคยติดแก๊ส บอดี้เดิมสวย แอร์เย็น ช่วงล่างไม่ดัง ยางใหม่โยโกดีบี นุ่มเงียบ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ รถขับใช้งานได้ปกติรถพร้อมใช้งานเอกสารครบ มีเล่มมีชุดโอนครบ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปีภาษีไม่บอกก็ลองสอบถามหรือดูในเล่มดูครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 89,000 บาทครับ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่แล้วค่อยแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถ คันนี้อยู่แถววัชรพลกรุงเทพมหานคร ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยครับ มาดู Mercedes-Benz C220 EL Elegant ครับ รถปี 1997 ครับ เครื่องยนต์ 2,200 cc เกียร์ออโต้ รุ่นออปชั่นสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม ใช้งาน 2 ระบบน้ำมันและก๊าซ LPG หัวฉีดประหยัดมาก ลงเล่มหรือยังลองสอบถามดูนะครับ หรือดูจากในเล่มดูครับ รีโมทยิงบน แอร์แบ็กคู่ แอร์จอยาวรุ่นสุดท้าย เบาะไฟฟ้าคู่หน้า หนังแท้เดิมจากโรงงาน เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีสมบูรณ์ แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบปกติ ล้อแม็กขอบ 17 ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 88,000 บาทครับ ก็ลองไปต่อรองกันดูครับ ติดแก๊สก็น่าจะลดได้กว่านี้นะครับ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถและเอกสารต่อรองซื้อขายโอนเงินจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่ตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ ช่วงบอกทริค ทริคนี้จะมาคุยถึงเรื่องทำไมถึงย้ำนักย้ำหนาว่าต้องไปดูรถตัวจริง เหตุผลก็คือไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้เห็นรถตัวจริงแล้วจะรู้ได้ไงว่ารถมีจริง อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้ตรวจสอบรถตัวจริงแล้วจะรู้ได้ไงว่าใช้ได้จริงไม่มีปัญหา ไม่ได้ลองขับรถตัวจริงจะรู้ได้ไงว่าดีพอหรือเหมาะสมกับเราไหม ไม่ได้ตรวจสอบเอกสารตัวจริงจะรู้ได้ไงว่าเอกสารไม่มีปัญหามีการปลอมแปลงหรือไม่หรือมีการแก้ไขดัดแปลงอะไรบ้าง นี่คือหลักๆครับ ไม่ต้องรอให้ถอดบทเรียนเพียงแต่เราคิดให้ดีก่อนตั้งมั่นอยู่ในการมีเหตุผลไม่ตั้งมั่นอยู่ในบนความโลภเพราะมิจฉาชีพทั้งหลายแหล่ใช้หลุมพรางเหล่านี้เป็นตัวล่อเหยื่อครับไม่ว่าจะหลอกยังไงหลอกที่ไหนหลอกเมื่อไหร่ ก็จะใช้หลักการพวกนี้ครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเราระมัดระวังดีพอเราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ